ดูหนาวปีนี้จะทำให้ของคุณนั้นแข็งขึ้น กลับมาอีกครั้งในเมืองเอเรนเดล เอลซ่าโลกใบนี้มันชักน่าอยู่เหลือเกิน การผจญภัยหนักกำลังรอพวกเราอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเอลซ่าจะไม่รู้เลยว่ามีพลังมืดกำลังจะตื่นขึ้นมาภายในตัวของเธอมาร้องเพลงกันเถอะเอลซ่า ปล่อยมันไป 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 มันเป็นเพลงที่เยี่ยมมากเลยลูก
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
จะไม่ทนฟังมันอีกต่อไป เพลงนั้นมันค่อยๆทวีความรุนแรงแล้วก็แพร่เชื้อไปเรื่อยๆ
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
เอลซ่า เธอต้องหยุดร้องเพลงนะ ไม่งั้นทุกคนจะตายกันหมด นี่เธอกำลังจะบอกให้ฉันซ่อนพลังอีกแล้วเหรอ กูไม่ทำฮะปล่อยมันไป ฮะปล่อยมันไป ฮะปล่อยมันไป ปล่อยมันไป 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 ทหารเป้าหมายของเราคือเจ้าหญิงน้ำแข็ง คนที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปจะต้องตายด้วยเสียงร้องของเธอ เอาล่ะ ไปปี้แม่งเลย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ไม่มีใครที่จะหนีออกไปได้ พ่อมึงตาย แม่มึงตาย พ่อมึงตาย แม่มึงตาย พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย ไม่มีทางรอดหรอก Frozen สองฤดูหนาวสีแดงแสบคอนั้นมันไม่ทำให้เดือด